อัปเดตโควิด-19 ล่าสุด ยอดผู้ป่วยสะสมเฉียด 440,000 รายทั่วโลก เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ได้ระบาดมาตั้งแต่ปลายปี 2562 และเมื่อวันที่ 11 มีนาคม องค์การอนามัยโลกก็ได้ประกาศให้เป็นโรคระบาดใหญ่ทั่วโลก เพราะนอกจากจะแพร่ระบาดไปนอกเมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป ประเทศจีนแล้ว ก็ยังระบาดไปทั่วจีน และทั่วโลกมากกว่า 196 ประเทศ จนมีจำนวนสะสมของผู้ป่วย และมีผู้เสียชีวิตแล้วจำนวน 19,658 คน โดยหลายประเทศอย่างอิตาลี อิหร่าน ญี่ปุ่น ดูเหมือนตัวเลขผู้ป่วยโควิด-19 จะยังเพิ่มขึ้นไม่หยุด ทั้งยังแพร่กระจายไปยังประเทศข้างเคียง จนรัฐบาลแต่ละชาติต้องออกมาตรการที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เพื่อมารับมือกับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 นี้